โอเคไหม
น่าจะชัดกว่า
อะไรนะ
นี่ไลฟ์อยู่ปะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ยินเสียงผมไหมได้ยินเสียงผมไหมได้ยินเสียงผมไหม
พอไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ไลฟ์อยู่พอไหมคะช่างภาพพอไหมคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ่ะไปนะ
โอเคพอ
โอเค
อ่ะพี่วินค่ะ
อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
สุริค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับ จริงๆต้องบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยผมใช้เวลาประมาณแบบ เจ็ด เดือนเลยกว่าที่จะออกมาเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ครับ ก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีกับผมเยอะขนาดนี้ในวันนี้ครับ
เห็นว่าเห็นว่า
ทำไมเรามุ่งมั่นกับธุรกิจร้านอาหารขนาดนี้พี่วิน
เพราะเราเป็นคนชอบกินนะฮะแน่นอนคือเรามี
เออ
passion กับการที่เราแบบชอบกินชอบไปสรรหาของกินใหม่ๆอร่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับจนวันหนึ่งเรามีโอกาสได้สามารถนำสิ่งไอเดียที่เราไปเจอมารวมถึงพี่สาวของผมด้วยนะครับที่ร่วมอยู่ในโปรเจกต์นี้ครับก็ ก็นำมาสร้างสรรค์แล้วก็เผยแพร่กับทุกคนได้ลองชิมลองทานกันครับ
เห็นว่าช่วงเจ็ดเดือนนี้คือแบบหนักมาก
ชื่อร้าน
ใช่กินหนักมาก
กินหนักมาก
อ้วกอะไรนะ ครับผมก็เออก็เป็นช่วงที่หนักเหมือนกันเพราะว่าสาขาเนี้ยเป็นสาขาที่ แปด แล้วคือระหว่างนี้เราก็เร่งทำสาขาให้หลากหลายที่เพื่อไปหลาย
อ่าฮะ
ๆ พื้นที่มากขึ้นอยากให้คนได้ลองทานขนมของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างหนักแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ดีใจมากๆนะแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยเหมือนกันพอได้พอเห็นทุกคนโพสต์อาหารเมนูใหม่ๆ แล้วบอกอร่อย แล้วก็แบบชอบชื่นชอบในเมนูที่เราคิดสรรขึ้นมาอะไร
พี่วินครับสาขานี้มันมีความ
ถ้าคุณแบ่งเวลายังไงอ่ะ
สาขานี้มันมีความพิเศษยังไงอ่ะ
อะไรนะ
สาขานี้มันมีความพิเศษยังไง
สาขานี้มีความพิเศษเยอะมากครับ คือเริ่มจากเมนูก่อน ซึ่งตอนนี้เรามีเมนูมากกว่า แปดสิบ เอส เค ยู แล้วก็คือแบบรวมรสชาติอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยก็มากกว่า แปดสิบ รายการแล้วครับ ซึ่งที่เนี่ยพิเศษมากที่จะมีเมนูเป็นแบบพิเศษ dessert plate นะครับที่มันมีทั้งหมด เจ็ด เมนูเลยที่ทำให้คนแบบเสิร์ฟเป็นจาน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะขายมาการองเป็นกล่องอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็มีเสิร์ฟเป็นจานแล้วก็จะมีกาแฟ ด้วยที่ผมไป ไม่เป็นไรครับที่ผมที่ผมไปร่ำเรียนมา
อ่า
เราไปเรียนทำกาแฟมากับพี่สาวเออแล้วจริงพีทไปแอบเรียนด้วยกับผมครับผมก็ก็มาทำคิดเมนูกันแล้วก็เอามาใส่ในร้านให้ทุกคนได้ลองชิมกันครับ
เดี๋ยวนะคุณไปเรียนทำกาแฟมาเลยเหรอ
ใช่ไปเรียนทำกาแฟมาเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้คือต้องบอกว่าร้านไม่เคยมีกาแฟมาก่อน เราเริ่มจากมาการองที่เป็นขนมอย่างเดียวไม่เคยมีเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าเรามาทำ permanent store เนี่ยเราควรจะมีเมนูเครื่องดื่มที่แบบครบรูปแบบรวมถึงกาแฟด้วยครับเราก็ไปเรียนรู้ มิสุชีสเค้กอะไรต่างๆก็อยากให้ทุกคนแบบลองชิมครับ
อย่างพี่วินเองตั้งใจอยากเปิดกี่สาขาเหรอคะอันนี้ที่แปดเหรอ
และ
จริงๆ น่าจะสองพันสาขา
โอ้
ใช่
ทั่วโลกไปเลยทั่วโลก
ทั่วโลกไปเลย
เป็นเจ้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสองพันสาขาภายในปีเดียว
เป็นเจ้าพ่อธุรกิจอาหารเหรอ
โอ้เร็วไปนะ
พี่วินหลายหลายหลาย
ตามไม่ทัน พูดไปก่อน พูดไปก่อน
เออหลายคนเลยสงสัยว่าเป็นพ่อค้าขนมหวานแต่ทำไมเราไม่เห็นอ้วนเลย
ทำไมไม่อ้วนเหรอครับ
ทั้งที่เราเออทั้งที่เราก็ชิมเอง
ก็คือเราไม่กินอย่างอื่นเลยกินแต่ขนมร้านเรา
อ๋อแสดงว่าจะพูดว่า
เอาเพราะแปลว่าขนมร้านเราไม่อ้วน
ร้านเรากินแล้วไม่อ้วน
เหรอ
กินแล้วไม่อ้วนเหรอ
ไม่แต่ว่าคือ
ไม่เราคือเราเราชิมแต่ว่าบางทีเราแบบเราชิมอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้กินหมดทั้งชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบ
ขออนุญาตถามนะว่าลงทุนเป็นเท่าไหร่สำหรับสาขานี้ลูกรัก
นิดนึง โอ้ก็ก็หลายล้านครับ หลายล้านครับ หลายล้าน หลายล้านหลายล้านใช่ใช่ก็เป็นสาขาที่เราลงทุนเยอะที่สุดแล้วด้วยครับ
หลายล้านหลายล้านหลายล้าน
ก่อนหน้านี้จะเป็น pop up store ที่ยังไม่ได้มี seating แบบเต็มรูปแบบขนาดนี้แล้วอันนี้ก็จะเป็น permanent store ที่แรก แล้วก็จะมี seating แบบเต็มรูปแบบรวมถึงเครื่องดื่มกาแฟและเครื่องเครื่องดื่มอื่นๆอีกมากมาย
ถ้าอย่างเงี้ยทุ่มเทขนาดเนี้ยแล้วความคาดหวังของสาขานี้มันขนาดไหนคะเพราะมันห้างเปิดใหม่ด้วยอะไร
ครับก็คาดหวังครับก็คาดหวังครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าอยากทำออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เราใช้เวลานานมากๆ เราใส่ใจ รายละเอียดจริงๆแล้วก็อย่างที่กว่าที่ทุกคนจะได้เห็นรูปแบบร้านแบบนี้คือเราแก้มาไม่รู้เป็นสิบกว่ารอบกว่าแบบจะออกมาเป็นในแบบที่เราชอบมากจริงๆรวมถึงเมนูต่างๆด้วยที่เราสร้างสรรค์ที่คุณหมิงสร้างสรรค์ออกมาให้เป็นรูปแบบนี้คือใช้เวลาผ่านกระบวนการมาแบบโหหนักหน่วงมากครับ
พี่วินทุ่มงบทุ่มงบประมาณไปเยอะไหมกับร้านนี้
เยอะมากครับ ก็เป็นหลักล้านครับ เป็นหลักล้านหลายล้านครับ ก็ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่า อย่างที่บอกเราตั้งใจกับมันมากๆครับผม แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมได้มาลองสัมผัสบรรยากาศของร้านรูปแบบของ Souri ที่ก่อนหน้านี้เป็นออนไลน์อย่างเดียวที่ทุกคนสั่งออนไลน์ แต่ว่าอันนี้จะเป็นออฟไลน์ที่ทุกคนสามารถมามามี sense feeling มาสัมผัสบรรยากาศต่างๆ ได้ครับ
แต่เจ็ดเดือนที่ที่คุณบอกคุณทำร้านเนี้ยคุณก็ทำงานอื่นด้วย
ใช่ก็ทำงานอื่นด้วยครับ ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทีมของ Souri ด้วยนะครับ คือไม่ใช่แค่ตัวผมเองหรือว่าตัวคุณหมิงเอง แต่ว่าทีมทุกคนเลยก็คือช่วยกันอย่างหนักหน่วงเหมือนกันว่ากว่าจะให้ร้านนี้ออกมาเป็นรูปแบบนี้ทุกคนก็ช่วยกันประสานงานช่วยกันคิดช่วยกันออกไอเดียต่างๆ
แฟนๆมาร้านเนี้ย
ในฐานะนักธุรกิจคิดว่าใช้เวลานานไหมในการคืนทุน
ใช้เวลานานไหม
เออในฐานะนักธุรกิจคิดว่าใช้เวลานานไหมในการคืนทุนสำหรับร้านนี้
ใช้เวลานานไหมสำหรับเตรียมตัวร้านนี้เหรอครับ
อ่า
ก็
สำหรับการสำหรับการ
คุณนะคะ
การการคืนทุนน่ะ
อ๋อ
อ่าเออ
โอ้ก็จริงๆก็ ก็คำนวณไว้หลายรูปแบบว่าถ้าเกิดว่า
เออ
worst case จะเป็นยังไง หรือว่า best case มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็รอดู แต่ว่าหลักๆ คือรู้สึกว่าแค่ทุกคนมาทานแล้วชอบใน product ของเราอร่อยกับสินค้าที่แบบเราตั้งใจจะทำทั้งคุณหมิงตั้งใจทำก็เราทั้งสองคนแล้วก็ทีมงานของเราก็จะดีใจและภูมิใจมากๆ
แฟนๆที่มาร้านจะมาได้เจอเจ้าของร้านบ้างจะแวะมาแวะเวียนมาบ่อยแค่ไหน
น่าจะแวะมาบ่อยนะครับเพราะว่าใกล้ใกล้ตึกด้วยใกล้แกรมมี่ด้วย
ถามพี่ถามพี่ ถามพี่ถามพี่
ครับรวมถึงพี่ๆก็จะมาบ่อยด้วย เพราะว่าใกล้ตึกเออพี่ๆแบบเวลาเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยก็มากันได้
เออ
เออ
แล้วอย่างตอนเนี้ยค่ะ ช่วงเป็นช่วงเทศกาลแล้วเราจะมีเมนูสำหรับเทศกาลแบบ celebrate อะไรไหม
มีครับก็คือตัวพระเอกของเราก็คือมาการองนะครับ ก็จะมีรสชาติที่มันเป็นที่ relate กับตัวคริสต์มาสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทนสีหรือว่ารสชาติต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเข้ากับธีมรวมถึง packaging design ก็สามารถนำเป็นของเขาเรียกว่าของขวัญให้กับท่านอื่นได้ด้วยครับ
ก็ปีใหม่นี้ก็เหมาะเลย
เหมาะมากครับเหมาะมากเหมาะมาก
ไม่งั้นพี่ถามเลยในแง่ของเป็นนักธุรกิจวินจริงจังกับตรงนี้แค่ไหนกับธุรกิจใหม่กับและธุรกิจที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
จริงจังครับจริงจังคือด้วยความที่เราก็ชอบสายธุรกิจอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่บ้านที่ครอบครัวก็ทำธุรกิจมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อนข้างมีประสบการณ์จากคุณพ่อค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะปรึกษากับที่บ้านคุยกับท่านค่อนข้างบ่อยครับก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
เตรียมขึ้นแท่นเป็น ซี อี โอ อายุน้อยร้อยล้านค่ะ ไปเลยอ่
อ่
โอ้ย
าร้อยล้านพัน
า
มันมันก็ถึงมานานแล้วเนี่ย
ล้านเนาะ
โอ๊ย โอ๊ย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 โอเค
บวกเพิ่มมาจาก
อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่าร้อยล้านก็คือต้องแบบว่าคุณเป็น ซี อี โอ อายุร้อยหมื่นล้านอย่างเงี้ยเหรอ
อายุน้อยหมื่นล้าน
เราเราคิดใหญ่ไว้ก่อนเราคิดใหญ่ไว้ก่อน หมื่นล้าน
พร้อมนะสองพันสาขา
เออ
โอ้ครับ
ทั่วโลก
สาธุครับ
อันอันนี้คือเป็นแผนที่ถ้าอนาคตมันไปถึงได้ก็ยินดีใช่ไหม
ใช่ครับก็ก็อยากทำจริง ๆ คือเรามี plan ที่เราอยากจะเปิดเป็น permanent store ในต่างประเทศให้ได้อะครับเราอยากจะนำขนมฝีมือคนไทยออกไปให้แบบว่าต่างชาติได้ลองชิมแล้วก็ลองทานกัน
เดี๋ยวนะแปลว่าคือวินมองการไกลมากกับ
ฝันเธอยิ่งใหญ่มากเลยนะวิน เออทำไมเรามองการไกลขนาดนั้นไป
ใช่
go inter ระดับโลกเลย
เพราะเรารู้สึกว่าจริง ๆ ตอนนี้ market ของไทยมันมี potential มาก ๆ ที่เราสามารถนำพาผลิตภัณฑ์ต่าง
อ่า
ๆ หรือว่าแม้กระทั่งวงการบันเทิงของไทยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ผมรู้สึกว่าเรามีโอกาสอีกมากมายที่เราสามารถจะไปถึงเส้นนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะไปให้ถึง
อย่าง
อย่างชื่อเสียงของวินมันมีส่วนช่วยไหมทำให้การทำธุรกิจง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
วิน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 
เออก็ต้องยอมรับว่ามีส่วนช่วยจริงๆครับก็แต่ว่าคือสุดท้ายธุรกิจจะดำเนินต่อไปได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ตัว Product อยู่ที่ Service ต่างๆ ของตัวธุรกิจนั้นด้วยไม่ได้เกี่ยวกับตัวผมอย่างเดียวครับ
อย่างวินทำเป็นทุกอย่างอะคะขนม
นอก นอกจากชิมแล้วเออทำเป็นไหม
เออขนมที่อยู่ในร้าน
เกือบทุกอย่าง
ทำเองทำเป็นเหรอ
ทำเอง
ทำทำบ้างครับทำบ้างพอรู้ขั้นตอนคร่าวๆแต่ว่าคนที่จะดูคุม production ทั้งหมดเนี่ยคือคุณหมิงพี่สาวของวินเอง
อ๋อ
อ่ะไม่งั้นถ้าพี่ถามว่า
คุณหมิงก็จะรู้ทุกทุก process
ให้วินทำวินทำเมนูไหนได้ที่คล่องที่สุดที่รู้สึกว่า
<laughs> ผมว่าน่าจะไอศครีมเพราะว่า
อ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำอะไรนะ
ฮะ ทำอะไรนะ
ไอศครีม
เออมันยากอยู่นะ
ไอติม เพราะว่าจริงๆอ่ะตอนที่ช่วงช่วงโควิด
อ่า
ผมไปเรียนทำไอศครีมมา ที่ตอนนั้นออกมาเป็นแบรนด์เวลาโต้ใช่ไหมครับ
อ๋อ อ่า
ตอนนี้เนี่ยเวลาโต้ Souri รวมกันแล้ว ก็คือเป็น
อ่า
Souri อย่างเดียวเลยครับ
อ่า
ก็คือเวลาไอศครีมของเวลาโต้เนี่ยก็จะถูกมาอยู่เป็นภายใต้ Souri ทั้งหมดเลยครับซึ่งเอ่อรสชาติที่คิดออกมาของเวลาโต้เนี่ยก็คือผมเป็นคนคิดเอง
อ่า
แล้วก็เป็นคนแบบปั่นไอศครีมเอง
ก็คือเป็นรสชาติเมธวินเลยนะ
ใช่ <laughs> รสชาติผมเอง
เพราะว่าก่อนก่อนก่อนหน้านี้วินบอกว่าทำที่ครัวที่บ้าน
ใช่ครับ
ตอนนี้มันคือมันใหญ่มาขนาดเป็น
เป็นโรงงานแล้วดิ
ตอนนี้ก็จะมีห้องผลิตครับก็มีก็เป็นก็ไม่ได้ขนาดแบบโรงงานใหญ่ขนาดนั้น ก็มีพื้นที่พอสมควรที่สามารถผลิต แล้วก็กระจายไปทุกสาขาได้
อ่าฮะ
ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่วินฝากสาขาที่แปด
เรียกฝาก
ได้เลยครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมครับสาขาที่ แปด นะครับที่เอ็มสเฟียร์นะครับของ Souri นะครับผมมีหลายเมนูนะครับที่เป็นที่นี่ที่แรกเลยนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองชิมลองทานกันนะครับผมรับรองว่าชื่นชอบมากแน่นอนครับผม
โอเค เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ